วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมเรื่องดนตรีจีน เพื่อให้เยาวชนสมัยใหม่หันมาอนุรักษ์ และเล่นดนตรีจีนให้มากขึ้น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิตกฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายชิดโอวาทกานนท์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมม่วงขาว โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.นิยม รัฐอมฤต รองประธานคณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้าคนที่ 2 พร้อมคณะกรรมการประเมินรางวัลพระปกเกล้าประจำปี 2566 ในการตรวจประเมินผลงานโครงการรางวัลพระปกเกล้าประจำปี 2566 รอบสุดท้าย ประเภทที่ 3 ด้านลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9 นาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมนำเสนอปัญหาและแนวทางการกำจัดน้ำเสียในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยธนาคารพัฒนาเอเชีย เพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้เพื่อจัดการความท้าทายข้ามภูมิภาค และปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหามลพิษในลุ่มน้ำ ณ โรงแรมอันตราสยามกรุงเทพมหานคร
วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนหนองย่าม้าเกม ครั้งที่ 16 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูนักเรียน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ณ โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้สัมภาษณ์ผ่านระบบออนไลน์รายการอีสานเช้านี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีกรมประชาสัมพันธ์ประเทศไทย ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกา นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนพฤศจิกายนจำนวน1ราย ได้แก่คุณแม่พุ่มพวงชนะพานอายุ 92 ปี ชุมชนจันเกษมโดยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้น จากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมมอบกระเช้าและคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 7-12 พฤศจิกายน 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะผู้สูงอายุโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ารับรางวัลชนะเลิศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประเภทดีเลิศประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสจำนวน1รายได้แก่คุณแม่สมรจำปาแถมอายุ 91 ปีชุมชนจันเกษมวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:29 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 โดยมีเจ้าอาวาสวัดกลางมิ่งเมืองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสณ วัดกลางมิ่งเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลร่วมพิธีปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลกโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดบึงพลาญชัยลานสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 18 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานงานเลี้ยงรับรองคณะนักกีฬาและมีผู้ฝึกสอนการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลกซึ่งมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานในครั้งนี้ณห้องประดับฟ้าโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:30 น.เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเปิดประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ครั้งที่ 11 โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมศาสิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิต กฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 14 นาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรมแถลงข่าวงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพูดคุยรายละเอียดการจัดงานลอยกระทง 5 พื้นที่ณห้องโถงธนรัตน์ชั้น 1 อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่เวลา 13 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้ร่วมรณรงค์ล้างตลาดเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและรักษามาตรฐานของตลาดให้เป็นตลาดสดน่าซื้อณตลาดสดสะทองวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัยและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาสังคมในการประชุมใหญ่ประจำปี 2566 โดยมีศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืององค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมืององค์การบริหารส่วนตำบลดงลานองค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่นและเทศบาลตำบลนิเวศณห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:45 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลร่วมทำบุญในโครงการทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจปีที่ 16 จำนวน 143 กองโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณบริเวณมณฑลพิธีลานจอดรถหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด
วันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่ 2 โครงการวางและจัดทำผังเมืองรวมเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ณห้องประดับดาวโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด
เวลา 17 นาฬิกา จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 ณ ท่าน้ำลอยกระทง บึงพลาญชัย ร้อยเอ็ด
วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับ นายอรรถพล วรรณกิจ ผู้อำนวยการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมคณะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เยี่ยมชมหอโหวดร้อยเอ็ด ณ หอโหวดร้อยเอ็ดทาวเวอร์ เวลา 17 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมชมการแข่งขันกีฬาวูซูสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมทันตสุขภาพ กลุ่มอายุ 15-59 ปี ในเขตรับผิดชอบ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ 2567 ณ วัดบึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมหารือการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดปีที่ 34 ประจำปี 2567 เพื่อเตรียมความพร้อมของสถานที่และกิจกรรมภายในงาน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 17 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีปล่อยระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ลานกิจกรรมหน้าหอโหวดร้อยเอ็ด ในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมชมการแข่งขันกีฬาวูซูสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยชิงแชมป์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพบปะอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชนประจำเดือนกันยายนปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศาสิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล กทจ.ร้อยเอ็ดครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการคนพิการทั่วไปมูลนิธิธรรมมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานมูลนิธิชั้น 2 สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด
เวลา 18 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีสมโภชองค์พระกฐินพระราชทานกรมศิลปากรประจำปี 2566 โดยมีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดบุรพาภิรามพระรามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสณ วัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:45 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีพระกฐินพระราชทานกรมศิลปากรประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กรมศิลปากรนำไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสโดยมีนายพนมบุตรจันทโชติอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานในพิธีนายอนุรักษ์จุรีมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 1ผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนในจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีณ วัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมอัญเชิญพระประทีปและถ้วยรางวัลพระราชทานเคลื่อนจากโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองไปประดิษฐานที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมทั้งร่วมรำวงสมมาน้ำจำนวน 5,000 คนโดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมการรำวงในครั้งนี้และร่วมชมการประกวดธิดาสาเกตนครในงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ เวทีกลางแจ้งลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีสักการะและบวงสรวงอนุสาวรีย์พระขัตติยวงศาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องในงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปครั้งที่ 15 ประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณวงเวียน 5 แยกสายน้ำผึ้งจังหวัดร้อยเอ็ด นายเรืองรัตน์ รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีสักการะ และบวงสรวงอนุสาวรีย์พญาสุนทรเทพกิจจารักษ์ เนื่องในงานประเพณีสมน้ำคืนเพลงเสงประทีปครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หน้าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 18 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดงานประเพณีสมน้ำคืนเพลงเสียงประทีปครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ซึ่งได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะ นายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 1 เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ชมขบวนแห่กระทงประทีปจาก 12 หัวเมือง ร่วมสมัย และร่วมลอยพระประทีปพระราชทาน พร้อมด้วยชมการแสดงแสงสีเสียงชุด งามสายทานนำพระไทยระยิบพรายพระบารมี ณ บริเวณลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมหารือ การปรับปรุงภูมิทัศน์การเพิ่มพื้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดร่วมกับทีม UDDC และนายทัชพลสุนทราจารย์ โดยมีนายเรืองรัตน์รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน และนายอำเภอประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ครั้งที่ 11 และพิธีรับมอบเกียรติบัตร โรงแรมที่ได้รับรองมาตรฐานโรงแรมที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม Green Health Hotel โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 นำโดยประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยในวันนี้ได้มีการเลือกรองประธานสภาคนใหม่ได้แก่ นางสาวชิดชดาวิจักษณบุญ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 15 นาฬิกานายเรืองรัตน์รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนายชาญวิทย์สิริสุนทรานนท์ผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยนายกำพลศรีกาโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมตรวจสอบงานก่อสร้างโครงการปรับภูมิทัศน์ชุมชนเมืองบริเวณสวนสาธารณะบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด